สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ดูสวนทุเรียนนะครับ สวยๆนะครับ แถวนี้นะครับ ลูกเต็มเลยเนี่ย ตัดไปบ้างแล้วก็มี ยังไม่ตัดก็มี ดูฝั่งนี้บ้าง นี่ฝั่งซ้าย ดูครับสวยๆ ดูลูกดิ ต้นหนึ่งนี่น่าจะ เจ็ดสิบแปดสิบลูกได้ครับ เยอะครับ สวยครับ ทุเรียน แถวนี้นะครับ แถวนี้เป็นดินแดง โอ้ก็มีแต่ป่าทุเรียนครับ โน อันนี้ถมที่ใหม่เขาน่าจะปลูกทุเรียนแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ดูครับ สวยๆครับ อันนี้ตัดไปแล้ว ดูป่าขวามือนะครับ ป่าขวามือนี่ก็สวยเลย ดูนะ นี่ครับ ลูกเต็มไปหมดครับ เป็นร้อยลูก ผมว่า ต้นใหญ่อย่างเงี้ย เอาไว้ได้เป็นร้อยลูก เยอะครับ ดูสวยๆ นี่แหละคือความฝันนะครับ ความฝันของผมนะครับ ที่จะปลูก เนี่ยป่านี่ก็เพิ่งปลูกแล้วเนี่ย ตอน ปลูกได้เดือนหนึ่งเลยมั้งเนี่ย ผมก็ทำโคกทำอะไรไว้ นี่แหละ อันนี้ผมก็จะไปขึ้นอยู่ ที่เดิมนะครับ ปานีตแหละ ปานีตที่เดิม อันนี้ผมมาทางลัดนะ ลัดมาทางมาบไพนะครับผม ตกพรมนะครับ มาออกนี่แหละ ออกอีแรม ออก อ่า บ้านดินแดงนี่แหละครับ อันนี้เป็นทางลัด อันนี้ใกล้ ถ้าวิ่งไปฝั่งขุง ถ้าวิ่งไปฝั่งขุงแล้วค่อยวกกลับมาวังสับปะรดเนี่ย มาปานีตเนี่ยมันไกลนะครับ มันไกลแต่ว่าทางมันดีอยู่ฝั่งนู้นเป็นทางหลัก แต่เรามาทางเนี้ย มันใกล้ดีนะครับผม แต่ทางมันไม่ดีตรงนี้แหละ นิดนึง ตอนนี้เขากำลังลาดยางอยู่ฝั่งโน้น อีกสักหน่อยก็คง ก็คงจะดี <laughs> หวังว่านะครับผม หวังว่าก็คงจะดีนะครับ <laughs> ทางไม่ไม่ดีแค่ตรงนี้แหละ ประมาณสักกิโลนึงเนี่ยมั้ง ประมาณแปดร้อยเมตรเนี่ยมั้งจากนี่มานี่มาถึงทางเลี้ยวเนี่ยแหละทางไม่ดีเห็นไหมเป็นหลุม เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศนะผมว่าแถวนี้มันบรรยากาศดีมากๆอ่ะ ชอบ อยู่บนป่าบนเขานะครับอย่างนี้แหละ รถหนักนี่ต้องย่องเลยนะครับหลุมอย่างเงี้ยลูดไม่ได้นะ ดูฝั่งฝั่งเนี้ยเริ่มมองเห็นเขาแล้ว โอ้โหไม่มีที่หลบเลยครับตรงนี้ เนี่ยป้ายอย่างเงี้ยสำคัญ ถ้าเราไม่รู้ทาง รู้เขา ป้ายลงเขาขึ้นเขาเนี่ยสำคัญเหมือนกันกับป้ายทางโค้งนะครับให้สังเกต ป้ายทางโค้งเนี่ย ให้เราสังเกตดูบรรยากาศดิ ให้ดูบรรยากาศดิ เดี๋ยวผมจอด ให้ดูบรรยากาศนะครับผม เบรกหน้าดัง ให้ดูบรรยากาศนะครับ ดู สวยงามจริงๆ บรรยากาศดีนะครับดู อันนี้เป็นเขาเขาที่เป็นน้ำตกคิ้วนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นจันทบุรีนะครับผมลัดเขามา วิ่งลัดเขามา อันนี้ลงลงเนินนะครับเป็นทางลงเนินนะ แต่ตอนนี้ผมใช้เบรกมือไฟฟ้าอยู่นะ ล็อกเบรกไว้ ดูทาง โอ้ลูกยางนี่ไม่ค่อยดีนะเนี่ยมันหมดแล้วเนี่ย เปลี่ยนใหม่ ดูดิบรรยากาศ ดีมากๆครับ โอ้โห ยอด นี่แหละครับจังหวัดจันทบุรีเห็นไหมฝั่งโน้นมีแต่ต้นทุเรียนนะครับเนี่ย ต้นทุเรียนทั้งนั้นนะ ฝั่งโน้นก็กำลังจะปลูกนะครับ เยอะครับจันทบุรีนะครับ ฝั่งนี้เขาก็ปลูกแล้วนะครับดินจะเป็นดินแดงๆเงี้ย ดินที่ผมเอาไปเพาะก็มันจะแดงกว่านี้อีกนะครับถ้าถ้าเป็นดินเพาะนะครับผมจะแดงกว่านี้ ชอบบรรยากาศแบบนี้ ดู จอดชมวิว จอดชมวิวนะครับ ไป เราก็จะเดินทางกันต่ออีกอีกหน่อยเดียวก็ถึงนะครับผม อีกหน่อยเดียวเราก็ถึงแล้ว ที่ขึ้นนะครับ ไปกันเลย นี่ปล่อยเบรกมือปุ๊บใส่เกียร์ว่างนะครับ ไหลเลยครับปิ้ว ปิ้ว นี่ฝั่งนี้เพิ่งปลูก ดูบรรยากาศ ต้นทุเรียนทั้งนั้นครับหน้านี้ครับ อืม อืม นี่หน้าบงหน้าบ้านเขาเนี่ยมีต้นทุเรียนทั้งนั้นแหละ เห็นไหม เห็นไหม นี่นะครับจันทบุรี เมืองแห่งผลไม้นะครับผม ดู เมืองแห่งผลไม้นะครับมังคุด มังคุดทุเรียนลองกอง มีหมดครับ จันทบุรีเรา เนี่ยทางไม่ดีแค่ตรงนี้แหละ หลุมเยอะกว่าเดิมอีกฝนตก <laughs> ตอนนี้ลูกปืนผมยังไม่ทันเปลี่ยนนะครับลูกปืนเนี่ย ผมซื้อกงซื้อกาวไปแล้ว <laughs> หลอดละร้อยห้าสิบบาทนะครับกาว ถ้า นี่ถ้ามีปัญหาปุ๊บผมจอดเปลี่ยนได้เลยครับเพราะว่ารถเราพร้อมอยู่แล้ว จอดเปลี่ยนลูกปืนได้เลยนะครับ ผมไม่อยากไปทำถ้าไปทำร้านเดิมอะ ร้านเดิมไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวเขาทำไม่ไม่ดีเหมือนเดิม เหมือนคาร์ด ก็ต้องมาทำเองอีก เพราะว่าเราจะได้ไปบ้านอยู่แล้วเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายนะครับสามเที่ยวนะครับสามเที่ยวติดนะครับ สามเที่ยวติดเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายผมก็จะได้ กลับบ้านนะครับผมไปไถนาฮุด แล้วค่อยกลับมาวิ่งต่อ นี่ นี่ก็ป่าทุเรียน ดินแดง แต่เสียงมันก็ดังเหมือนกันแต่ว่าผมพร้อมเสมอนะครับถ้าเสียงมันดังแรงขึ้นมันมีความร้อนปุ๊บผมจะจอดเปลี่ยนข้างทางเลยแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ อ่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ชมนะครับ วิธีการ เปลี่ยนแล้วก็วิธีการขึ้นแม่แรงรถหนักนะครับ ขึ้นแม่แรงรถหนักนี่คือ เราต้องสอดใต้เพลานะครับ สอดใต้เพลา แม่แรงตัวที่ผมใช้นี่คือเป็นยี่สิบตันตัวเตี้ยนะครับ มันจะเข้าใต้เพลาได้พอดีเลย ถ้า ถ้าถ้าเป็นตัวสูงเหมือนเหมือน ที่ผมช่วยเขาอ่ะเขาไม่มีแม่แรงตัวเตี้ยเห็นไหม เขาจะขึ้นไม่ได้ ขึ้นยาก ผมเนี่ยเป็นตัวเตี้ยเนี่ย มุดเข้าไปสอดใต้เพลาขึ้นได้เลยครับ นี่เขากำลังทำทางใหม่ อันนี้จะเป็นสวนเงาะนะครับ โอ้ เริ่มแดงแล้วเห็นไหม เริ่มแดงแล้ว เนี่ย เริ่มแดงแล้วนะครับ ตอนนี้เงาะก็แพงนะครับ แถวนี้จะออกก่อนนะครับ เงาะนะครับ แถว แถวสมิง แถวแสนตุ้งเนี่ย ดูดิ แดงแล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มเก็บทยอยเก็บไปนะครับ นี่คือเงาะนะครับ ทุเรียนปลูกใหม่ นี่แหละ บรรยากาศของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ซ้ายมือผมนี่ก็มีแต่ทุเรียนนะครับผม เยอะมากครับ ช่วงนี้คือเศรษฐกิจดีนะครับ ที่จันทบุรีเนี่ยเศรษฐกิจดีมากๆครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นเมืองเศรษฐกิจนะครับ นี่บ้านดินแดงนะครับ ที่ผมไปเอาดินแดงเอาใส่รถกลับบ้านเนี่ย ผมเข้าไปเอาข้างในเนี่ย ไปเอาที่บ่อ บ่อก็เป็นป่าทุเรียนนี่แหละ <laughs> ผมเข้าไปเอาที่บ่อนะครับ เนี่ยเดี๋ยวนี้ทุเรียนเล็กอันนี้ก็กำลังงาม ผมเข้าไปเอาที่บ่อ บ่อที่ พวกที่เขาจะเอาไปเพาะปลูกเหมือนเหมือนฟาร์มที่ผมจะไปขึ้นเนี่ย ก็ไปเอาบ่อนี้เหมือนกัน เนี่ย นี่ครับทางขึ้นไปเนี่ย ป่าทุเรียนทั้งนั้นเนี่ย โอ้เจ๊ขับหกล้อเว้ย พรึบโอ้ ดูดิ มีแต่ป่าทุเรียนป่ามังคุดทั้งนั้นแหละครับ แถวนี้นะครับ สวยสวย สวยสวยรวยๆกันทั้งนั้นนะครับผม นี่แหละ จันทบุรีตลาดนะครับผม เยอะ จันทบุรีจะเยอะกว่าเพื่อนนะครับ ทั้งจังหวัดเลยหรือมั้งฝั่งเนี้ย น่าจะมีแต่ผลไม้นะครับ ถ้าฝั่งขึ้นไปทางสอยดาว ฝั่งนู้นก็จะเป็นลำไยนะครับผม ลำไยลิ้นจี่กัน ฝั่งนี้จะทุเรียนเงาะลองกอง มังคุดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่แหละ เดี๋ยวผมก็จะไปขึ้นอยู่ข้างหน้านี่แหละ ดูเงาะต้นนี้กำลังเหลือง ขึ้นเสร็จเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะครับ ว่าฟังเสียงรถยังไงนะครับผม การฟังเสียงเนาะ ว่าลูกปืนมันแตกมันดังยังไงนะครับผมใส่รถหนักเลยถึงจะรู้ ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงหรอก รถหนักครับถึงจะรู้ว่าลูกปืนนะครับผมเป็นตามดนะครับ นี่เวลาเข้าโค้งแรงๆอย่างเงี้ยเนี่ยสาดโค้งสาดโค้งซ้ายเนี่ย เราจะรู้ว่าฝั่งขวามันดัง เนี่ยกึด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 แสดงว่าลูกปืนเนี่ยฝั่งขวานะครับผม ถ้าเราสาดโค้งขวา น้ำหนักก็จะเทไปฝั่งซ้าย เราก็จะรู้ว่าฝั่งซ้ายมันดังแรงกว่าเนาะ เนี่ยประมาณนี้แหละดูดิฝั่งนี้โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับ ไม่งั้นฉีกร่วงหมดแหละเนี่ยกิ่งหักหมดแหละ เพราะว่าพอลูกโตแล้วมันหนัก ยิ่งฝนตกยิ่งเป็นพายุอย่างนี้ ยิ่งอันตรายนะครับ ดูปะไปขึ้นกันเลย ไม่ใช่ว่าเขาเก็บรอแล้วมั่งกว่านี้ เดี๋ยวไปดูก่อน ว่าเขาได้ไอ้นี่รอหรือยัง คัดรอหรือยัง คัดมาไว้โดมรอหรือยัง เพราะว่าฝนจะตกนะครับ ต้องเอาเข้าโดม ไม่งั้นหนัก ชิหายเลยนี่ผมข้ามด่านทหารมาก็จะเป็นฝั่งนี้เป็นฝั่งของจังหวัดตราดนะครับผม <laughs> โอ้โหส่วนนี้อย่างงาม อืม ไม่รู้ว่าเขาคัดรอหรือยังชูเอฟชูเอฟ มาถึงเลยครับ ยังไม่ได้คัดสงสัยจะขึ้นเลยแล้วมั้ง นี่น่าจะลอยน้ำเพิ่งไปบ้าง โอเคเดี๋ยวถามเขาดูก่อน ดูดิ ผสมดินแดงกับแกบนะครับ ดู ฟาร์มใหญ่มากนะครับผม นี่นะลุงขึ้นอยู่ฝั่งนู้น นู่นอยู่ข้างในนู่น นู่น กำลังมัดเชือกแล้วมั้ง ดูผมให้ดู กา เยอะมากครับ อันนี้เป็นกระโดง โอ้โห เหม็นยา ดู อันนี้ถุงเบอร์สิบสองนะครับ พักเดียวก็โตแล้วเนี่ย พักเดียวก็โตแล้ว ดู นี่แหละ <laughs> เราก็จะ <coughs> ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่เราไปนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ชีวิตรถคอกนะครับผม เห็นทุกอย่างว่าเขาทำยังไงนะครับ กว่าจะได้เป็นลูกเป็นอะไรขึ้นมานะครับผม ใช้ยาตัวไหน ใช้ปุ๋ยอะไรนะครับนะ ผมก็ซื้อไว้ <laughs> ซื้อให้น้าปูนะครับ ที่จะไปใส่ที่ศรีสะเกษนะครับ สามกระสอบเป็นสูตรนะครับ <laughs> โอเค งั้นผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ คอกซิ่งเที่ยวไทย TV นะครับผม บ๊ายบายครับทุกท่านครับ